สวัสดีมากครับ พบกับผมอาเขตอีกเช่นเคยนะฮะทักทายแฟนๆ เอฟ ซี จาก KID MAI.OGG Channel นะฮะแล้วก็ช่องหลักของผมอย่างอาเขตรันสองช่องทางนี้ที่มาเจอเจอกันกับเรื่องราวดีๆของ PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวันนี้แน่นอนได้ยินเสียงผมแบบนี้นะฮะมีข้อมูลดีๆจากเกม PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด เกี่ยวกับการรีวิวค่าพลังเลเวลตันมาฝากทุกคนเหมือนเคยนะครับและในคลิปนี้เป็นคิวของโค้ชทีมอย่างนาโปลีนะฮะก่อนที่เราจะไปดูว่านักเตะทีมนี้มีใครค่าพลังที่ the best นะครับแล้วก็ดีพอจะทำให้เราสามารถมาเปิดพวกเขามาเข้าสู่ทีมเราได้นั้นเนี่ยนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยละกันหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เป็นกำลังใจกับพวกผมละกันนะครับรวมไปถึงใครที่เข้ามาครั้งแรกรู้เพิ่งรู้จักกันนะครับก็อย่าลืมนะฮะหนึ่ง Subscribe ไว้ด้วยละกันนะจ๊ะโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูค่าพลังของนักเตะจากทีมนาโปลีพร้อมๆกันได้เลยครับเริ่มกันที่ตัวแรกอย่างปราการหลังตัวเก่งครับคูลิบารีครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะฮะ status ตันที่เก้าสิบหกครับอายุยี่สิบเก้าปีจากเซเนกัล ตำแหน่งการยืนเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็สามารถขยับไปเล่นเป็นกองหลังริมเส้นฝั่งขวาได้อีกด้วยครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่หกสิบเก้าครับ finishing เจ็ดสิบ kicking power เจ็ดสิบสี่เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับจ่ายสั้นแปดสิบสองครับจ่ายไกลเจ็ดสิบห้าการควบคุมบอลแปดสิบการเลี้ยงแปดสิบครองบอลเหนียวแน่นเจ็ดสิบ balance ของร่างกายอยู่ที่เจ็ดสิบแปดครับความเร็วอยู่ที่เก้าสิบสามครับการออกตัวอยู่ที่แปดสิบสามความแข็งแกร่งของร่างกายเก้าสิบเก้าเต็มนะครับเบียดลงยากมากตัวนี้นะฮะและก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่แปดสิบห้าครับลูกกลางอากาศทำได้เยี่ยมครับเก้าสิบหกนะฮะการกระโดดอยู่ที่เก้าสิบสี่ค่าพลังเกมรับอยู่ที่เก้าสิบสี่เช่นเดียวกันนะครับการแย่งบอลอยู่ที่เก้าสิบแปดแย่งบอลเก่งครับแล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่เก้าสิบห้าครับ มาดูในส่วนของมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างฟาเบียนลุยส์กันบ้างครับ status ตันที่เก้าสิบหกนะฮะอายุยี่สิบสี่ปีจากสเปนครับตำแหน่งการยืนดูครับตรงกลางนี่เล่นได้ทุกตำแหน่งนะฮะกลางรุกกลางรับริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังเล่นได้นะครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่แปดสิบแปดครับ finishing แปดสิบหก kicking power เก้าสิบสอง เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับจ่ายสั้นเก้าสิบห้าจ่ายไกลเก้าสิบเอ็ดนะครับการควบคุมบอลดีมากครับเก้าสิบเก้าเต็มนะฮะการเลี้ยงอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดครองบอลเหนียวแน่นเก้าสิบสี่แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่เก้าสิบครับ speed ความเร็วอยู่ที่แปดสิบห้าการออกตัวแปดสิบเอ็ดความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่แปดสิบเจ็ดและก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่แปดสิบแปดครับลูกกลางอากาศพอไหวแต่ไม่ถึงกับดีนะครับ heading แปดสิบเอ็ดแล้วก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่เจ็ดสิบสามครับ มาดูในส่วนของมิดฟิลด์ตรงกลางอีกหนึ่งคนอย่างเซเลนสกี้ครับ status ตันที่เก้าสิบสี่นะฮะอายุยี่สิบหกปีจากโปแลนด์ครับตำแหน่งการยืนเพียบเหมือนกันครับโอ้โหและที่สำคัญขยับขึ้นไปเป็นตัวรุกทางฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้อีกด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่แปดสิบห้าครับ finishing แปดสิบ kicking power เก้าสิบเอ็ดเล่นได้อย่างดีเลยนะฮะทางซ้ายและขวาจ่ายสั้นเก้าสิบหกครับจ่ายไกลแปดสิบเก้าการควบคุมบอลอยู่ที่เก้าสิบสี่ครับการเลี้ยงเก้าสิบสองครองบอลเหนียวแน่นเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่แปดสิบสี่ครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ ออกตัว เก้าสิบ เช่นเดียวกัน แต่ว่าโดนเบียดลงง่ายนิดนึงนะฮะ แค่ หกสิบแปด เท่านั้นเอง ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ ลูกกลางอากาศไม่ถือว่าดีเลยนะครับ แย่นะฮะ heading หกสิบเจ็ด jump การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้นเองครับ มาดูในส่วนของเซนเตอร์แบ็กอย่างมาโนลาสกันบ้างครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ จากกรีซนะครับ ตำแหน่งการยืนก็สามารถขยับออกไปเป็นกองหลังฝั่งขวาได้อีกด้วยครับค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ หกสิบสาม ครับ finishing หกสิบเก้า kicking power แปดสิบ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ จ่ายสั้น เจ็ดสิบสอง จ่ายไกล เจ็ดสิบสี่ ball control เจ็ดสิบสอง การเลี้ยง เจ็ดสิบ ครองบอลเหนียวแน่น เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ ออกตัว แปดสิบเจ็ด ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบเอ็ด เท่ากันกับความอึดของร่างกายครับ heading ลูกกลางอากาศทำได้เยี่ยมครับ เก้าสิบสอง นะฮะ jump การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบสาม ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เต็มเลยนะฮะ การแย่งบอล เก้าสิบหก แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ขยับขึ้นมาดูในส่วนของกองหน้าอย่างเมอร์เทนส์กันบ้างครับ status ตันที่ เก้าสิบสาม นะฮะ อายุ สามสิบสาม ปีจากเบลเยียมครับ ตำแหน่งการยืนครับ เกมรุกนี่เล่นได้หมดเลยนะครับ หน้าเป้าหน้าต่ำตัวรุกฝั่งซ้ายฝั่งขวา ขยับลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ตัวริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังเล่นได้อยู่นะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ Finishing เก้าสิบ Kicking Power แปดสิบหก เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ จ่ายไกล แปดสิบสอง ฟรีคิกอยู่ที่ แปดสิบแปด ปั่นโค้งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด การควบคุมบอล เก้าสิบสี่ นะฮะ การเลี้ยง เก้าสิบสาม ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ ออกตัวอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ แต่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายมีน้อยไปนิดหนึ่งแค่ หกสิบหก นะฮะ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ ลูกกลางอากาศไม่ดีเลยนะครับ heading หกสิบเก้า แล้วก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่ หกสิบเก้า เช่นเดียวกันครับ มาดูในส่วนของตัวรุกทางฝั่งซ้ายกันบ้างครับ โลซาโน่นะฮะ status ตันที่ เก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบห้า ปีจากเม็กซิโกครับ ตำแหน่งการยืนก็หน้าเป้าหน้าต่ำยังได้นะครับ รวมไปถึงตัวรุกทางฝั่งขวาก็ได้นะฮะ ขยับลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ริมเส้นซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับกับพลังเกมรุกอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ finishing แปดสิบเจ็ด เช่นเดียวกัน kicking power แปดสิบห้า เล่นได้เฉพาะเท้าข้างที่ถนัดนะครับ จ่ายสั้น แปดสิบสอง จ่ายไกล แปดสิบสี่ ball control เก้าสิบสอง การเลี้ยง เก้าสิบหก ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบแปด แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ การออกตัวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ heading เจ็ดสิบสาม แล้วก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ครับผม มาถึงมิดฟิลด์ตัวรับอีกหนึ่งคนที่หลายๆ คนรู้จักกันดีอย่างบากาโยโก้ครับ status ตันที่ เก้าสิบสอง นะฮะ อายุ ยี่สิบหก ปีจากฝรั่งเศสครับ ตำแหน่งการยืนก็เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกตัวรับได้พอได้นะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ finishing หกสิบ สิบแปด Kicking Power แปดสิบหก เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับจ่ายสั้น แปดสิบเจ็ด จ่ายไกล แปดสิบสี่ การควบคุมบอลอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะฮะ การเลี้ยง แปดสิบห้า ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบสี่ แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ครับ ความเร็ว แปดสิบสี่ ครับ ออกตัว แปดสิบเอ็ด ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบสี่ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ ลูกกลางอากาศทำได้ดีครับ heading แปดสิบห้า จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบ ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ แปดสิบหก นะฮะ แล้วก็การแย่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบ ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด กันเลยทีเดียวครับ และมาถึงตัวสุดท้ายของแพ็คนี้อย่างมาริโอ รุยส์นะครับ status ตันที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ อายุ ยี่สิบเก้า ปีจากโปรตุเกสฮะ ตำแหน่งการยืนก็จะเป็นกองหลังทางฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่าเขาสามารถขยับขึ้นมาเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุก เจ็ดสิบเก้า Finishing เจ็ดสิบสี่ Kicking Power แปดสิบหก เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ จ่ายสั้น แปดสิบ จ่ายไกล แปดสิบสี่ ball control แปดสิบสี่ การเลี้ยงบอลอยู่ที่ แปดสิบ ครองบอลอยู่แน่น แปดสิบสอง แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสาม ครับ speed ความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ ออกตัว เก้าสิบสอง ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ เจ็ดสิบ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบแปด นะฮะ Heading เจ็ดสิบ ครับ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบ ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า การแย่งบอลอยู่ที่ แปดสิบ แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของโค้ชทีมอย่างนาโปลีนะฮะ นักเตะแต่ละคนเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆฮะ มีใครที่อยากได้ตัวไหนกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมครับ Subscribe ไลค์แชร์ให้กับ KID.MAI.OGG Channel แล้วก็ช่องหลักของผมอย่าง Arcade Run ไว้ด้วยละกันฝากสองช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ คือ KID.MAI.OGG Channel เขาไปแสนนึงแล้วกูยังพันอยู่เลยนะครับทุกคนฮะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมละกันนะครับ ขอพี่ขอน้องขอกำลังใจวันนี้อาเขตไปก่อน และเดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่สวัสดีมากครับ เจอกัน